ราคาวัววันนี้ต้องวิถีพาไป สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่องวิถีพาไปทุกท่าน มื้อนี้ทางช่องก็มีโอกาสพาพี่น้องนะครับเข้ามาสำรวจราคางัว อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองกุง อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ ประจำเสาร์วันเสาร์ที่ 25 มิถุนายน 2565 ครับ พี่น้องผู้ใดที่กำลังรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดคอมเมนต์คลิปนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องในสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆต่อไปครับ ไปเข้าไปด้านในพร้อมกันครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาสำรวจโคมแม่ลูกโคมแรกประจำสนามมือนี้นะครับเด้อเดี๋ยวไปสอบถามคุณแม่เพิ่นครับว่าเพิ่นสิตั้งราคาไว้เท่าใดครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมเปิดราคาไว้เท่าใดครับสำหรับโคมนี่
45,500ค่ะ
45,500 บาทเนาะครับนะราคาคุยกันได้นะครับคุณแม่
ค่ะ ค่ะ คุยกันได้ค่ะ
ครับ
ลูกปีศาจแดงค่ะ
ลูกปีศาจแดงนะครับเนาะมีใบบ่ครับเนี่ย
มีใบมีหลอดครบค่ะ
มีใบ หลอดครบเนาะครับเนาะลูกที่เท่าใดล่ะครับนี่ครับ
ลูกที่สองค่ะ
ลูกที่สองลูกผู้เนาะครับนั่น
ลูกฟูค่ะ
ลูกผู้ลูกปีศาจแดงพี่น้องลูกที่สองนะครับเด้อ45,000 บาทครับนี่ครับแม่โครงสร้างก็ดีนะครับนี่โครงสร้างช่วงยาวครับด้านหลัง ยาวลึกนี่ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งท้าย นี่ครับ บ่มีตำหนิหยังเนาะครับ ครับผม ถ่ายแม่ครับ 1.33 บวกครับพี่น้อง ภาพเบื้องหน้า 45,000 บาทครับนี่ แม่ลูกลูกผู้เลยครับ นี่ลูกปีศาจแดงงามๆครับพี่น้อง ทรงลูกงามอีหลีครับ เอาผู้ใดสนใจ เบื้องด้านนี้ก่อน ครับผม <laughs> เอาผู้ใดสนใจครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ
061
061
382
382
4781ค่ะ
4781 ครับผมราคาคุยกันได้ต่อรองได้นะครับคุณแม่
ค่ะ ค่ะต่อได้ค่ะ
ครับมาจากทางไหนครับ
บอระบือค่ะ
บอระบือสารคามเฮานี่เนาะ
ค่ะ
เอานี่ครับนี่นุ่มน้อยครับลูกปีศาจแดงผู้ใดสนใจทักทายมาได้เด้อครับเด้อ ครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
<coughs> สวัสดีครับ เอาตัวไหนมาแน่ครับผม
แม่สาวตัวเดียวจ้ะ
ตัวไหนครับตัวนี้วะครับ
แม่นจ้ะ
ครับเอาขอทายนะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้ เปิดราคาไว้
39จ้ะ
เท่าไหร่ครับผม
39,000
39,000 บาทครับพี่น้อง ตัวนี้เนาะครับโอ้ขอโทษครับ ตัวนี้ครับพี่น้อง 39,000 บาทครับ นี่ แม่สาวเนาะครับ
แม่นจ้ะ
ครับผม พร้อมหรือเปล่าครับนี่พร้อมทับหรือเปล่าครับ
บ่จ้ะเอ้ยพร้อมทับแล้ว 7 เดือนแล้ว
ครับผม17 เดือนนะครับ อายุ17 เดือน นี่พี่น้อง แม่สาวพร้อมทับ เครื่องดำหางดีครับนี่ครับ นี่ครับ
กันตำหนิ
ครับ น่าสวยครับพี่น้องนี่
ติดโบส
เชิงเชื่องโบสสูงครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับได้วัดไว้บ่ครับ
145
145ครับพี่น้อง นี่ เอา รับประกันตำหนิพร้อมในเบื้องฟังนี้ครับ นี่ครับ เอา ราคาคุยได้ต่อรองกันได้เนาะครับเนาะ
ต่อได้จ้ะ
ครับผม
ต่อได้ถือใจรับส่งฟรี
ถึกใจรับส่งฟรีอีกครับพี่น้องเอา ผู้ใดสนใจแม่สาวพร้อมทับอายุ17 เดือนครับผม ฝากเบอร์โทรไปนะครับ
085
085
754
754
5560
5560ครับผมผู้ใดสนใจแม่สาวเด้อครับทักทายมาได้ครับมาจากทางไหนครับ
บรบือจ้ะ
บอระบือสารคามเฮาเนาะ ครับผมขอบคุณหลายครับ <coughs> ยังอยู่ช่วงต้นๆสนามอยู่เด้อพี่น้อง บ่ได้มาโดนแล้วครับหนองกุง <laughs> บ่แน่นปานใดครับ นัดมื้อนี้เนื่องจากว่าชนกับนัด
เจ้าของรถโตโยต้าสีขาวนะครับใบไม้รอเรือ
หนองแก่ชมพู่บุตรอยู่ร้อยเอ็ดนำครับ
8334 มหาสารคาม 8334 มหาสารคามใบไม้รอเรือนะครับ361มหาสารคาม361มหาสารคามครับเรียนเชิญครับเสร็จภารกิจแล้วนำรถออกไปจอดด้านนอกครับ
นี่ครับ เบิ่งตัวนี้เบิ่ง สวัสดีครับ เอามาจากโตครับผม
เอามาตัวเดียวค่ะ
เหลือตัวเดียวเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
21ค่ะ
21,000 บาทเนาะครับเนาะเอาพาเบิ่งด้าน ข้างก่อน นี่ครับ สีนวลๆพี่น้องสีนวลครับ เบื้องท้าย เครื่องอมนะครับนี่ หนังหนางามครับสีนวลงาม 21,000 บาทพี่น้อง สาวสวยสาวน้อยครับ เพิ่นพร้อมทับแล้วบ่ครับนี่ครับ
ยังค่ะ
ยังเนาะครับเนาะนี่เบิ่งหน้านวลๆมีตำหนิอันหม่องใดแน่ครับนี่บ่มีเนาะครับบ่มีเนาะครับ
ค่ะ
นี่เท่าที่เบิ่งพี่น้อง นมซีเนาะครับนี่ ครับ อ๋อนี่ครับนี่ อยากตื่นอยู่ ได้วัดความสูงไหมบ่ครับ ได้วัดความสูงไหมบ่ครับ บ่ได้วัด <laughs> ส่งตื่น
ตื่นอยู่มันหัวตาแทงได้
<laughs> ครับครับ <laughs> เอา นี่ครับ 21,000 บาทพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับราคาคุยกันได้นะครับเนาะ
จ้า
ครับเอาฝากเบอร์โทรไปนะครับ
063
063
621
621
2451
2451มาจากทางไหนครับ
มาจากนาโพค่ะ
หน้าโพบุรีรัมย์เนาะครับเนาะ
จ้า
ครับขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณค่ะ
พารอบด้านพารอออกมาทางด้านขอบสนามครับพี่น้อง ตัวไหนครับผม ตัวนอนนี่บ่ครับ แม่ลูกบ่ครับครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับคุณพ่อ เท่าไหร่ครับผม87เนาะครับเนาะ ครับ ลูกทศพลเนาะครับ ครับ เอานี่พี่น้อง โคมนี่ครับ 87,000 บาทสื่อ2รุ่น3พี่น้อง ตัวลูกนี่ลูกทศพลครับนี่ที่นอนอยู่นี่ ลูกทศพลเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งอ้อมเดี๋ยวพาเบิ่งใบก่อน ที่อยู่ในท้องครับ Triple X Triple X ครับอยู่ในท้องเรียบร้อยเดี๋ยวเบิ่งมือทับเด้อ ทับวันที่26เดือน2ปี65กำหนดคลอด16เดือน ธันวา65นะครับ26เดือน2กะตอนนี้25 4เดือนแหละครับ4เดือนเนาะครับคุณพ่อในท้องนี่ครับ เอาเป็นตาไปรุ่นอยู่พี่น้องซื้อ2รุ่น3ครับ ไปเบิง นี่หนาแม่เพิ่นเดี๋ยวยังไม่เห็นหน้าลูกครับ ให้เบิงแม่ก่อนนี่สูงไง โบด เบื้องด้านข้างก่อน นี่ครับ นี่เห็นหน้าลูกแล้ว ลูกทศพลนะครับนอนอยู่หัน 87,000 บาทพี่น้อง นี่ครับ
เจ้าของรถโตโยต้าสีขาว
เครื่องดำหางดีสูงไงครับ
ต้องมารับตลาดนะครับ8334ครับ รอเรื่อยครับ8334ครับเจ้าของรถโตโยต้าสีขาวที่จอดรถมาตัวไปครับ
นี่ครับ
เพื่อติดต่อพนักงานตลาดนะครับ
ความสูงแม่ครับถ่ายแม่ 1.52 บวกครับ 1.52 บวก นี่ครับ เอาขึ้นแน่พ่อ <laughs> ลูกนะลูกเข้ากล้องนะนี่ครับ ลูกทศพล
เจ้าของรถโตโยต้าสีขาวครับบอยไม่รถ8334ครับมาเลยครับ
นี่เด้อ
เชิญติดต่อพนักงานตลาดนั้นครับ
ลูกกระใหญ่แล้วพี่น้อง 87,000 บาทครับราคาต่อรองได้นะพ่อเนาะ ครับผม เอา ไปถามคุณพ่อก็คันมีโคมเดียวเนี่ยบ่ครับ
นี่เท่านี้ละแต่ว่านี่มันง้อห่างบ่ลง
<laughs> ครับเอา ฝากเบอร์โทรไปนะครับพ่อ
081
081
047
047
6484
6484ผู้ใดมากก็ทักทายมาได้นะครับพ่อสุกเนาะครับเนาะ
พอสุด สุดสุด
พ่อสุดครับมาแต่ทางไหนพ่อ
บอระบือ
บอระบือสารคามเฮานะครับเนาะเอา ลูกปีศาจแดงนะครับตอนนี้
ทศพล
โอ้ขออภัยลูกทศพลในท้องนั่นก็อีกอันที่เปิ้นเอกนะครับเนาะนี่ครับ
ทิปเปิดเด็ก
ที่เปิ้นเอกซื้อเปิ้นเอา 87,000 บาทพี่น้องทักทายมาได้ครับผมคุณพ่อสุดจากบอระบือครับ ครับขอบคุณหลายครับพ่อ สวัสดีครับมาเบิ่งว่าดิ
ครับ
มาครับไผ
มากับพ่อแล้วก็มากับ
อ๋อ ได้แล้วบ่สวัสดีครับผมได้แล้วบ่
มึงอยู่เนี่ยบ่ได้นี่มันหลายพ่อบ่ทันได้ถือใจเลย
ดี เออ อ่ะเดี๋ยวไปคุยไปตายต่อกันครับครับเอาเจอลูกศิษย์พี่น้อง <laughs> ยังรอด่านขางอยู่ครับตอนนี้ พาไปเบื้องด้านในก่อน
ไอ้ ทายพญาง่วยนะวะ
อะไรครับ
จะทายพญาง่วยนะ
อยู่ไสครับไปเลยครับ เพิ่นมา พาไปไทยพญางัวพี่น้อง สดๆบ่มีตัดเด้อครับจะพยายามบ่ตัด ให้เบิ่งบรรยากาศใน สนามแบบต่อเนื่องครับ ตัวใดที่ กล้องผ่านเราบ่ได้ถามก็ขออภัยเด้อครับ นี่ครับ
33,000 ค่าน้ำมัน เติมตัวเฮาเติมตัวเนาะเติม25
นี่เพิ่นเอิ้นว่าพญางัว
ค่าน้ำมันเฮาอีก300
เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับอ้ายตอนนี้
เปิดไว้36นะครับ
36,000 บาทครับพี่น้อง
แม่นครับก็ เอาไปเลี้ยงไว้ประดับบารมีนะครับ
ครับ
หน้าด่างหางดอก
หน้าด่างหางดอก
แม่น
ครับ
มีขาขาวท้องไร่
ครับ
ครับผมปากคาบเกี้ยว เอาไปเลี้ยงไว้ประดับบารมี
ตรงตามลักษณะงัวงามงัวดีเลยเนาะครับเนาะ
งัวกำลัง 11 เดือนครับ แม่นครับตรงตามกำลังงามครับติดเป็นงัวบราห์มันนะครับ
ครับ เอิ้นว่าพญางัวแม่นบ่ครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับถึงพี่น้อง
แม่นครับ
ครับผมนี่พี่น้อง 36,000 บาทเอาไปเลี้ยงประดับบารมีเพิ่นว่าจังซั่น
พ่อค้าผู้ซื้อและพ่อค้าผู้ขายทุกท่านนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องพ่อค้าผู้ซื้อและพ่อค้าผู้ขายทุกท่าน
นี่เด้อ นี่ครับ
นะครับ
เป็นหนุ่มรอเลยครับนี่
ที่จะเอารถมาขึ้นว่านะครับ
รอดีครับแข้งขาดีเบิด
ครับผมแข้งขาดีเบิดพี่น้อง
ได้ประกาศทุกนัดนะครับ ที่จะนำรถมาขึ้นว่าเพื่อจะออกผู้เขตนั้นนะครับ
หนังหนาขาใหญ่นี่ครับโครงสร้างดี ราคานี่คุยกันได้เนาะครับอ้าย
ขอให้ท่านเอาว่านะครับมาใกล้ทาขึ้นว่าก่อน
ครับผม เอา
แล้วก็เฮ็ดเอกสาร
มีตัวเดียวเนาะครับเนาะ
บัตรออกผู้เขตก่อน
อะไรครับ
ตัวเดียวเนาะครับเนาะ
นะครับ
แม่นครับ
จังคอยเอารถเข้ามาในทา
เหลือตัวเดียวเนี่ยนะครับ
ครับครับเอาผู้ใดสนใจครับพญางัวเลี้ยงประดับบารมี
นะครับ ถ้าท่านเฮ็ดเอกสารมาท่านแล้ว ว่ายังบ่ทันได้เลย
36,000 บาทครับผมฝากเบอร์โทรไปนะครับ
ใกล้ทา ขึ้นนะครับ
อะไรครับ
ฝากเบอร์โทรไปนะครับ
ท่านจะเพื่อรถเข้ามา
093ครับ
เพราะว่าลางคนนะครับ
093
967
งวดมันอยู่ใกล้ๆทาเพิ่นพร้อมที่
967
6263 ครับ
จะขึ้นแล้ว
6263 ราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
เพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นเอารถขึ้นนะครับ
แม่นครับซื้อหมีพยักนะครับ
หมีพยัคฆ์ครับผมอยู่สารคามเท่านี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับอยู่พยักเข้านี่แหละครับ
กันนั้นนะครับ
ครับครับครับเอา
ได้ประกาศบอกทุกนัดนะครับ แต่ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องผู้ที่ร่วมมือ
ก็แถวอันพยัคฆ์นี่งัวสีนี่หลายเนาะครับเนาะนี่ผมเห็น
แม่นครับ
ผู้ใดที่บ่ได้ให้ความร่วมมือ
หลายหม่องแล้ว นี่ครับ
นะครับทางตลาดนัดก็หวังว่าผู้ที่ได้รับความร่วมมือจากทุกท่านนะครับ
นี่ สีดำสีนิ่นครับพี่น้องสีคือจะง่วยแองกัดเลยครับนี่
พี่น้องนะครับ ให้ท่านเตรียมเอกสารมาครบนะครับเอาว่าไว้
เอา โอเค ผู้ใดมากกระทักทายมาได้ครับขอบคุณหลายครับ
ยืนถ่ายอยู่ใกล้ๆทางก่อน จะค่อยรถเข้ามานะครับเพื่อความสะดวกนะครับ
นัดนี้ก็ ค่อนข้างบางตา ถ้าเทียบกับนัด ปกตินะครับที่เคยผ่านมาเนื่องจาก ชนกันกับ ชมพู่บุตรอย่างนี้ผมแจ้งไปครับส่วนหนึ่ง ปกตินี่ หนองกุงมันจะถือวันทำการครับ จะบ่ค่อยชนกับตลาดใหญ่ตลาดใดถึงจะชนกะ บ่ได้เฮ็ดให้งัวลดลงครับ หรืออาจจะด้วย นายฮ้อยเพิ่น ก็สิยากหายากหน้านำครับช่วงนี้บ่ค่อยได้เอางัวมาให้
โคตรตัวนี้นะครับ
พี่น้องได้เบิ่งนำครับไสครับ
โคตรงวด
นี่บ่ครับ
ว่าให้ผมจูงไหมวะ
ไสครับ
ราคา42 42,500
ตัวใดครับ
ตัวเทิงตัวนี้ครับนี่
นี่บ่ครับ
ครับ
42,500บ่ครับ
ครับ 42,500 ครับเดี๋ยวผมลากออกมา
42,500 ได้ครับผมมาเลยครับ สองตัวนี้แมนบอครับคุณพ่อ บอแมนเนาะเอาตะปูตะก่อนเนาะ ครับผม
มันรุ่นหลายอยู่แต่ว่ามัน
เอามาเบิ่งงัวผู้พี่น้อง
มันจังบ่คิดจะก่อน
ช่วงนี้คอนมาทั้งท้ายสนามนะครับจากกึ่งกลางหอกระจายข่าวตรงกลางแล้วก็มาคอนมาทั้งท้ายสนามกะย่างง่ายครับนัดนี้ค่อนข้างย่างง่ายเพราะว่าบ่แน่นซ้ำนัดที่ผ่านๆมาครับเป็นจุดที่จุดสังเกต <laughs> นี่ครับ หนุ่มรอครับหนุ่มรอนี่โค้งสร้างดีครับหนังหนาขาใหญ่นี่ครับ อนาคตไกลแน่นอนพี่น้องนี่ครับ 42,500 บาทครับผม นี่เอาไปเลี้ยงเอาไปคุ้มฝูงก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ราคาห้องเด้อ
ราคาห้องนะครับนี่ครับผมโอ้รออีหลีครับ ต่อรองได้เนาะพ่อครับผม
เอาเบอร์โทรวะ
ครับ เดี๋ยวขอเบอร์โทรช่วงท้ายเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ถ้าเบิ่งโค้งสร้างฟังนี่ 42,500 พี่น้องหนุ่มรอครับนี่ เอา ครับผม
ว่าเต็มสองเลยครับ
ครับ
เต็มสองดีครับ
ครับผม อ๋อนี่ครับ หนังหนาแดงงามดีพี่น้องเอาผู้ใดสนใจครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ
062
062
11
11
328
328
20
20ครับผม มาทักทายมาทักมาคุยราคากันได้เนาะครับเนาะคุณพ่อ
กับหอยวันหอยวัน
ครับหอยวันจากทางไหนครับคุณพ่อ
กอกมนุษย์ฝัน
อำเภอหยังครับ
เพื่อว่าปีครับ
ว่าปีสารคามเฮาอยู่เนาะ
จังหวัดสารคาม
ครับผมเอาขอบคุณหลายครับพ่อ
ครับ
ใช่ครับนี่บ่ครับเอา อ้าวมาเบิ่ง งัวช่วงท้ายสนามพี่น้อง แม่สาวครับ
ตัวนี้55ครับ
ยกคู่ยกคู่ป่ะครับ
ตัวเดียวก็ขายครับตัวนี้ 29,000 ตัวนู้น 27,000
อ๋อโอเค
ครับ
ยกกระยกแยกกระแยกนะครับเนาะ
ยกก็แยก
ตัวนี้ 29,000 ตัวนั้น 27,000เนาะครับผมเอาเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ตัว 29,000กันพี่น้อง นี่ครับ เอา แม่สาวโบดพี่น้องโบดครบเครื่องครับบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับตัวนี้ ครับผม ผ้าเบิ่งเครื่องดำหางดีครับ นี่หน้าสวย ความสูงถ่ายครับ 1.42 บวกครับ สวยนางามดีพี่น้องในเบื้องฟังนี่ ได้เบื้องถ่ายตัวนี้พอดี ส่วนตัวนี้ครับ 27,000 บาทเนาะครับเนาะ เครื่องอมครับ หางดีพร้อมนมดีเนาะครับเนาะนมซีป่ะครับ
สี่ครับ
นี่ 27,000 บาทครับ อันนี้สีนวลพี่น้อง สีออกนวลๆครับ ตัวนี้จะเตี้ยลงมาอีกหนึ่ง 1.40 ครับผม ครับตัวนั้นจะสูงก็ประมาณ2 เซนพี่น้องน้อยหนึ่งครับ 27,000 บาทนะครับอันนี้ป่ะครับ อันเครื่องวัดความสูงอันดิจิตอลครับเอาสี่ลงพื้นแล้วก็กด2เทือให้มันเด้งขึ้นตัวเลขนี่ครับก็จะอ่านค่าได้ใกล้เคียงที่สุดครับอาจจะบ่เป๊ะหรอกครับ500 กว่าบาทครับผมสั่งออนไลน์ครับ ก็สะดวกเฮาครับผมใส่ง่าย นะครับ ตัวนี้ก็แม่นบ่ครับ
แม่ลูกครับแม่ลูกแม่ลูกครับ
แม่ลูกครับพี่น้อง
แม่ลูกเล่ครับ
แม่ลูกเล่ลูกที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ลูกที่สามครับ
ลูกที่3ครับพี่น้องนี่
ครับลูกที่สาม
อ๋อในท้องว่างบ่ครับหรือทับแล้ว
บ่ท้องว่างครับท้องว่าง
ท้องว่างครับเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับแม่ลูกเนี่ย
46,000ครับ
46,000 บาทแม่ลูกเล่เนาะครับเนาะ
ครับลูกเล่ครับ
นี่ โอ้สีทรงลูกงามอีหลีพี่น้อง
เล่ ครับ ลูกดี
นี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ เอานี่เห็นถ่ายก่อนเบื้องหน้าแม่
งามเลย
ครับ
ไปโดนน้ำ
ครับผม เบื้องฟังนี่
แม่
<laughs> เอาเดี๋ยวไปเบื้องถ่ายแม่ครับ
เล่ไปร้องไว้22ก็ต่อได้
นี่ครับนี่ถ่ายแม่เครื่องอมเลยพี่น้องนี่ <coughs> นี่เบื้องหน้าลูกครับแม่ลูกเล่นะครับนี่ เอา ครับผม ขอราคาใหม่เลยครับ
46,000ครับ
46,000 บาทต่อรองได้นะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ครับผม
บ่มีตำหนิครับ
เอา ครับผมเบิร์ดแล้วบ่ครับนี่แม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นแนวนี้ก็เลยมันก็แม่น
ครับเอาให้เบิร์ดเลยครับเนี่ย
วนเลยครับ
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้22ครับเล่
22เล่คือกันนะครับเนาะ22,000
หัวโล้น
บาทผู้ใดนำหางัวเล่เด้อพี่น้องนี่ครับ20,000เท่าไหร่นะครับ
2,000ครับ
22,000 บาทครับ
ครับ
ราคาคุยได้ต่อรองได้ เครื่องอมครับน้อยหนึ่ง
<coughs> วัดความสูงหน่อยครับ
ครับ ถ่ายเล่ครับ 1.29 บวกครับ 1.29 บวก
29
ครับผม เดี๋ยวภาพเบื้องหน้า <laughs> นี่ เอา 22,000 บาทครับอันนั้นก็แม่นบ่ครับ
แม่ครับตัวผู้
ครับตัวผู้ครับผม
เปิดไว้19,000ครับ
19,000 บาทครับ นี่ ถ่ายสนามเด้อพี่น้องเด้อ 19,000 บาทครับ สีแดงงามครับนี่ หนังหนาดีครับ 1.37 บวกครับความสูง ครับผม เอา เบิร์ดแล้วบอกครับ
ตัวน้อยตัวครับ
เอามาเลยครับ <laughs> ให้เบิร์ดเลยแล้วจังบอกเบอร์โทรส่งท้ายมีเบอร์โทรอยู่นะครับเนาะ
ครับ
นี่บอกครับ
23,000ครับเล่มัน
23,000 บาทเล่มันพี่น้อง โอ้สีงามครับสีงามผู้ใดมักเล่มันเด้อนี่แหละครับ 23,000 บาท
ครับ
ครับ
23,000
เครื่องอมเด้อพี่น้อง เอา เล่มันครับ บ่ให้ไกล <laughs> เอา เบอร์เราบอกครับ
หมดแล้วครับ
ครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
082
082
359
359
2516
2516ครับผมมาจากทางไหนครับ
ครับ มาจากบ้านไผ่ครับ
บ้านไผ่ขอนแก่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับมันๆครับผม
เอาแม่ม้านั่นตัวก็ได้ครับ
ใช่ครับ นี่บ่ครับ
ว่า39
โอ้มานำกันบ่ครับ
จ้ามัน
ครับมานำกันนะครับพี่น้องกับเจ้าพี่แล้วครับผม 39,000 บาทแม่ม่านทองจักอันอีหยังครับในท้อง
มันว่าประมาณ3-4 เดือนมันท้องบ่รู้มาจากเป็นท้องได้บ้านทับตัวจ้า
ทับโตหรือทับหลอดครับโอ้ทับโตครับพี่น้อง 39,000 บาทได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วเนาะครับเนาะครับผมนี่ ทับโตพี่น้อง 39,000ครับแม่นี่ แม่ท้องครับ
ออกพิเศษนะครับ
โอ้โครงสร้างดีอยู่ครับนี่ช่วงยาวครับบ่มีตำหนิหยังเนาะครับเนาะ
อาจารย์มาเอกสารขอออกพิเศษได้เลยนะครับ
ครับ นี่ หน้าสวยครับเจ้าเดียวกันนะครับเด้อผู้ใดสนใจ
มาผมบ่ทันเคยซื้อน้ำพวง
ครับครับ เอาฝากไว้นะครับ 39,000 บาทครับผมขอบคุณหลายครับ เจ้าเดียวกันครับพี่น้อง
แล้วนี่ซื้อไปแม่
ครับสำหรับการถ่ายทำคลิปสำรวจราคางัว ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองกุง ประจำมื้อนี้ก็ขออนุญาตยุติการถ่ายทำลงเพียงเท่านี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อกดคอมเมนต์ พูดคุยทักทายกันใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ ต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ